รักแท้ ยี่สิบ ปี คู่รักคนดังโพสต์ฉลองวันครบรอบขาเตียงมั่นคง ลูกสี่แล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีม กวี และภรรยาคนสวยออย ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็มีโซ่ทองคล้องใจกันแล้วถึง สี่ คน นั่นคือน้องพีน้องธีและลูกแฝดในท้องที่เตรียมรอคลอด ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ออยได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า สิบ สิบ หก ห้า ครบ ยี่สิบ ปีที่รู้จักกัน จดทะเบียนสมรสครบ ห้า ปี อีกไม่นานก็จะมีลูกเป็น สี่ คนแล้ว ดีใจที่มีเธออยู่ด้วยนะ ออย บีม เป็นภาพที่ทั้งคู่นั้นถ่ายแบบครอบครัวด้วยกัน หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ น่ารักมากมีออย ขอให้น้องแฝดทั้งสี่เป็นเด็กดี เลี้ยงง่ายนะ รักมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ ไม่เคยอินดาราบ้านไหนเท่าบ้านนี้เลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารักพ่อๆกับมามีค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแม่ออยสวยมากขนาดท้องแฝดใกล้คลอดแต่ไม่อ้วนไม่บวมเลย แต่ท้องใหญ่จริงๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหมามีออยสวยน่ารักมากๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหมามีออยผู้สาวสวยตลอดกาล ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ